หอยเชอรี่สีทองงามๆเลยนะคะเด้อใส่ลวกจิ้มนะคะพร้อมส่งนะคะ นี่งามๆเด้อจ้ะงามๆหอยงามๆ หอยเชอรี่สีทองงามๆ อันนี้ไซส์ลวกจิ้มนะคะก็จะมีสีทองสนิมสีทองเปลือกทองนะคะ นี่จ้ะ งามๆเลยเด้อค่ะ สนิม นี่เปลือกทอง นี่ค่ะ งามๆเลยเด้อจ้า สนใจทักได้เด้อค่ะเด้อมีจำหน่ายทั้งพ่อแม่พันธุ์นะคะทั้งลวกจิ้มนะคะแล้วก็ไข่หอยเชอรี่สีทองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยาก นำไปเลี้ยงเพาะขยายพันธุ์เพื่อที่จะไว้บริโภคเองหรือว่าไว้ถ้าจำหน่ายนะคะเป็นอาชีพเสริมนะคะนี่เลยค่ะหอยเชอรี่สีทองจากฟาร์มแหนแดงอุดรนะคะสนใจเข้าเยี่ยมชมฟาร์มหรือว่าดูงานนะคะเรียนรู้ในการเลี้ยงแหนแดงและการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะยินดีต้อนรับเปิดทุกวันนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะตั้งแต่8โมงจนฮอด 17 นาฬิกาของทุกวันเด้อค่ะเด้อฝากไว้ในเด้อจ้าเพื่อนๆมื้อนี้เบนแหนแดงอุดรไปแล้วจ้า